สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับโบและวิดีโอนำเหนอคาเฟ่อีกแล้วนะคะทุกคนและวันนี้โบพาทุกคนมานำเหนอคาเฟ่ไกลถึงที่ชลบุรีเนาะสไตล์แคมปิ้งเล็กๆเนาะจิ๋วๆมาให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารักจะเป็นช็อกหน้านิ่มนะคะทุกคนเด้งดึงเด้งดึงช็อกหน้านิ่มปะวะ คือมันร้อนมากอะ ร้อนอลังการบราวนี่ เปิดแมสนานๆเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ย นั่นแหละ ก็ที่นี่นะคะก็เป็นคาเฟ่รถบัสเนาะน่าจะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ของที่ชลบุรีข้างในจะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวตามโบเข้าไปดูบรรยากาศข้างในกันเลยนะคะ โอเคทุกคนก็เข้ามา โบก็ขึ้นมาบนรถบัสแล้วนะคะที่มันเป็นที่เขามาจัดเป็นที่นั่งอะเนาะข้างในก็จะเป็นเหมือนแบบประมาณว่าเป็นที่นั่งเก้าอี้สีขาวแล้วก็จะมีโต๊ะนะคะทุกคน อันนี้จะเป็นเมนูของที่ร้านนะคะ จะเป็นประมาณนี้อันนี้จะเป็นมินิช็อกโกแลตเนาะจะเป็นเค้กแบบนี้ แล้วก็จะมีบราวนี่ ซึ่งเค้กที่ร้านก็เยอะมากนะคะทุกคนใครชอบแบบไหนก็มาเลือกได้เลย วันนี้โบก็กินเป็นโกโก้เหมือนเดิม ทุกคนถ่ายรีวิวช่วงนี้ต้องแบบว่าต้องรีบมากเลยนะรีบถ่ายรีบเสร็จก็ รีบไปเพราะว่า เราต้องป้องกันตัวเองแล้วก็ต้องป้องกันคนอื่นด้วยเนาะนั่นแหละ ช่วงนี้ก็จะไม่ค่อยมีคลิปคาเฟ่เยอะแยะมากมายจะแบบว่านานๆทำทีอย่างเงี้ยก็แบบว่าไป ถือโอกาสไปเที่ยวแล้วก็ไปแวะคาเฟ่หน่อยสักร้านหนึ่งอะไรประมาณนี้ น่าทานมากเลยจะเป็นช็อกหน้านิ่มนะคะทุกคนเด้งดึงเด้งดึง ช็อกหน้านิ่มปะวะ ไม่นิ่มก็ได้ ช็อกโกแลตไม่หวาน เข้มข้นมากๆ แล้วข้างบนก็จะเป็น เชอร์รี่นะคะ ทำไมเมนูของเราวันนี้เป็นแบบว่ามีแต่ช็อกโกแลตแล้วก็โกโก้อะ นี่อันนี้น่ารักบราวนี่ของเขามันจะเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยทุกคน เนี่ย แล้วก็จะแช่ในตู้แช่เย็นนะคะ เนี่ยน่ากินมากเลย บราวนี่หนุบหนับดี แต่ว่าโบไม่ใช่สายบราวนี่โบก็เลยไม่รู้ว่า มัน ยังไง แต่ว่าสำหรับโบมันก็อร่อยดีนะคะทุกคน โอเคด้วยความรวดเร็วเนาะเดี๋ยวโบจะรีบกินแล้วโบจะไปถ่ายบรรยากาศที่ร้านให้ดูนะคะ ว่าบรรยากาศบริเวณรอบๆร้านของเขาเนี่ยมันเป็นยังไงเนาะ
ไปไหน
อร่อยไหมคะ อร่อยหมดทุกอย่างแล้วค่ะ
ไปไหน หืม ไปไหน มันจะไปไหน
เอเทนยัมมี่ไหมครับ
อาทิอันนั้นปุ้ยอยู่ไหนนะปุ้ย
นักก็อยู่ข้างล่าง ค่ะโอเคนะคะทุกคนโบก็จะมาบอกพิกัดร้านอีกทีหนึ่งเนาะว่าอยู่ที่ไหน ร้านเขาจะตั้งอยู่ที่ เส้นถนนข้าวหลามนะคะทุกคนของชลบุรีเนาะนั่นแหละ แล้วก็เวลาเปิดปิดร้านจะเปิดเวลา 8 โมงถึง 6 โมงเย็นเปิดทุกวันนะคะทุกคนเป็นร้านคาเฟ่สีขาวมินิมอลมินิมอลเนาะ จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรตู้คอนเทนเนอร์บ้านเนี่ย มันประมาณนั้นเป็นร้านเล็กๆอ่ะ
ใช่
แล้วก็จะมีรถบัสสีขาวเป็นร้านสไตล์แบบ ออกแนวขาวๆหน่อยนั่นแหละสไตล์แคมปิ้งเนี่ยข้างๆกูเนี่ยจะเป็นแคมปิ้ง แคมปิ้งเล็กๆเนาะจิ๋วๆมาให้ถ่ายรูปน่ารักน่ารัก ที่นั่งก็เยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
จะเป็นรถบัสข้างในตัวรถบัสอาจจะมีที่นั่งข้างในที่เป็นแอร์แล้วก็ส่วน outdoor ข้างบนน่ะที่จะเป็นหลังคาแต่ตรงนั้นก็นั่งได้แต่ว่าตอนนี้แดดร้อนมากขึ้นไปนั่งไม่ได้เด้อ
ก็เป็นช่วงเย็น
ต้องไปช่วงเย็นๆ ตอนแรกอะโบคิดว่าจะมาวันที่โบมาเป็นวัน ปกติวันธรรมดานะคะทุกคนไม่ใช่วันเสาร์อาทิตย์โบคิดว่าคนจะไม่เยอะแล้วนะ คนก็ยังเยอะอยู่มันเป็นคาเฟ่เปิดใหม่ละคนก็เลยให้ความสนใจนะคะ แต่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์คนอาจจะแน่นมากกว่านี้ มุมถ่ายรูปเยอะนะคะทุกคนแบบว่าสายที่ชอบถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า สวยๆน่ารักน่ารักอะมาถ่ายรูปได้ขนมอร่อยนะเครื่องดื่มเขาก็มีเยอะจะเป็นแบบว่าชากาแฟแล้วก็พวก ผลไม้ผสมโซดาอิตาเลียนโซดาอะไรประมาณเนี้ยนั่นแหละราคาก็ รู้กันนะ อ่ะโอเค คอแห้งอ่ะทุกคนก็คือวันเนี้ยเป็นวันที่โบมา คือมันร้อนมากอ่ะ ร้อนอลังการเลยก็สำหรับคลิปนี้นะคะทุกคนโบก็มาถ่ายนำเหนอให้ดูสั้นๆเนาะอาจจะสั้นมากเลยมั้งเพราะว่ามันไม่ค่อยมีอะไรให้ถ่ายอ่ะแล้วก็บอกใช่มันร้อนแล้วก็บอกว่าคนมันเยอะอ่ะ
มันร้อน
เราอยาก save ตัวเองไงเนี่ยเปิดแมสนานๆเนี่ยอันตรายเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้โบก็ขอตัวลาไปแล้วนะคะทุกคนคลิปหน้าโบจะพาทุกคนไปนำเหนอคาเฟ่ที่ไหนอย่าลืมติดตามโบด้วยนะคะทุกคนวันนี้ขอตัวลาไปแล้วค่ะสวัสดี บ๊ายบาย ร้อนมาก เอเจนขอพ็อปหน่อย แก้ว ยังไม่ได้ถ่ายรูป
เร็ว นี่ เอาเลย
อ้วนไหม